ช่วงหลังเนี่ยเวลาไปไหนด้วยกันเนี่ยเขาต้องพูดตรงๆเวลาเขาเดินลงบันไดอย่างเงี้ยเขาเกาะ เขาเกาะบันไดแล้วก็เกาะมือพี่ใช่เพราะว่าคือพวก
เจ็บแล้วไง เดินไม่ไหวแล้ว อืม
น้ำหนักเยอะ
พี่เนี่ย ใส่ส้นสูงกันมาตั้งแต่วัยรุ่นตั้งแต่
อืมอืม
ใช่
ทำงานใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยและเอตอนหลังเนี่ยน้ำหนักเยอะขึ้น
อืม
มาก
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาเจ็บหัวเข่า
อืม
ใช่
เนี่ยคือไขข้อเขาอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าเอ๊
อืม
ฉันเนี่ย มีตัวหนึ่งนะฉันกินแล้วเนี่ยเลิศมากเลย
มัน
เออ
อืม
คืออะไรอ่ะคอลลาทุกวันนี้เขาบอกตั้งแต่อายุสามสิบขึ้นไปคอลลาเจนเป็นส่วนสำคัญของชีวิตแล้ว
ถูกต้องคือตั้งแต่มนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบห้าเนี่ยนะคอลลาเจนจะน้อยลงน้อยลง
อ่าอ่า
อืม
นะคะอันนี้แล้วแต่ถ้าบอกคนไหนดูแลตัวเองดีเนี่ยสุขภาพดีออกกำลังกายหรือทานอาหารครบอะไรอย่างเงี้ยคอลลาเจนก็จะอยู่กับเราได้นานหน่อยแต่ถ้า
อ่า
ใช่
คนคนที่ไม่ดูแล อย่างเพื่อนคนนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะเจ็บหัวเข่า
เอาจริงๆนะบางทีเขาบอกประเทศไทยของเราคอลลาเจนต่างประเทศเนี่ยอเมริกาเอง
อืม
อ่า
คอลลาเจนนี่เขามีขายทุกที่อยู่แล้ว
มีทุกที่
ใช่
มันเป็นเหมือนของวิตามินซีอะ
หนูเอา เอาอย่างเงี้ยพี่ไปที่นู่นแต่อายุสามสิบสองใช่ไหมคะโอ้โหคอลลาเจนเขามีทุกรูปแบบเป็นทั้งเม็ดเป็นทั้งผงเป็นทั้งน้ำมีหมดพี่
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยเรายิ่งเห็นเยอะ
ก็ลอง
ยิ่ง
เลย
ใช่ใช่
เยอะมากเลย
ญี่ปุ่นนี่เป็น ready to drink เลยด้วย
ใช่ตัวนี้นะคะเนี่ยตัวเนี้ยที่พี่เอ่อทานนะแล้วดีเนี่ยก็คือชื่อ่นี่เลยเนี่ยตัวเนี้ยนะคะ
ค่ะ นี่ไง นีนี่ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้มันมันดีกว่าคอลลาเจนตัวอื่นยังไงอะพี่
อ่า
ฉันถือให้ก็ได้
เนี่ยตัวนี้นะคะชื่อ Ultimate นะคะ Collagen Gold ตัวเนี้ยที่ดีเนี่ยพี่จะบอกให้เลยนะคะนี่เดี๋ยวพี่จะลองให้ดู
ก็ดูผิวนางยังเป็นเด็กอยู่เลยอะ
ใช่
ใช่
จริง
นะคะนี่หนึ่งช้อนนะคะเท่ากับ
ผิวดีมาก
ๆอ่า
หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมนะคะแค่หนึ่งช้อนเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ดีคือนี่
ครับ
เห็นไหมคะน้ำอุณหภูมิปกตินะคะคือจะใสค่ะ
แป๊บหนึ่งก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
คือไม่ต้องคนเลยเหรอ
อ่า
ไม่ต้อง
พี่
ไม่ต้อง
คนเลยเหรอ
ปกติมันต้องคนจนละลายนะ
คอลลาเจนที่ดีนะคะต้องใสค่ะไม่คนเพราะไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มี
แล้วกลิ่นคาวล่ะ
ไม่คาว
กลิ่นคาว ตัวนี้ไม่มีค่ะเดี๋ยวหนูคอยดูนะพี่นะทานเป็นประจำทุกวันนะคะคือช่วงหลังสองทุ่มก่อนนอนนะคะพี่จะทานทุกวันเลยเนี่ยพี่นะอย่างนี้เทเสร็จพี่ขึ้นไปอาบน้ำและลงมาใสแล้วค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอ
ใสกิ๊กเลยเนี่ยตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนนะคะ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่แล้ว
type two นะคะแล้วก็เป็นแล้วก็มีส่วน
ไตรเปปไทด์ด้วยเหรอ
ไตรเพปไทด์นะ
เปปไทด์ด้วย
อ่า
ซึมซับดีและที่สำคัญนะคะเป็นเจ้าแรกของเมืองไทยและเจ้าเดียวเลยนะคะมี
ครับ
ยู ซี ทู ค่ะ
คืออะไรฮะ
ยูซีทู
คือ
ยูซีทู
คืออะไรครับ
ตัวนี้เหมือนกับตัวที่เป็นกระดูกอ่อน
อืม
นะคะคือตัวนี้แหละค่ะที่จะมาเห็นไหมคะคุณน้อง
ใช่
เนี่ยใส่แล้ว
เริ่มใสแล้วเห็นไหมนี่นี่นี่เริ่มใสแล้วนะคะเนี่ยตัวนี้จะมาช่วยนะคะที่ทำให้เนี่ย
ใส่แล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ
กระดูกอ่อนของเราไขข้อของเรา
ไขข้อ ที่เสื่อมเนี่ยนะหรือมวลกระดูกเนี่ยที่สึกหรอเนี่ยไปเติมเต็มตรงนั้น
อ๋อเหรอมันก็เป็นนวัตกรรมจากอเมริกา
ถูก
ใช่
ที่เขาบอกว่าอันนี้อันเดียวถ้าสมมติใครติดศึกษาดีๆเนี่ยไอ
ต้อง
ยู ซี ทู เนี่ยมันคือนวัตกรรมใหม่จริงๆฮะ
ค่ะ
ครับ
มาจากอเมริกาเนี่ยเขาบอกมีโครงสร้างเนี่ยคล้ายกระดูกมนุษย์
คล้ายกับมนุษย์คน
ใช่เลยค่ะ
หมายถึงว่ากระดูกเรามีแต่เออก่อยก่อนนนก่อน
ใช่
ใช่
อันนี้มันจะเป็น
ใช่
สึกหรอ
ตัวเสริม
นึกภาพเวลาเรากินไอ้ขาไก่ออกมามัน
ใช่
อ่า
อ่ะกระดูกอ่อน
จะมีกระดูกแข็งและกระดูก
ใช่
กระดูกอ่อน
อ่อนที่หุ้มอยู่เนี่ย
อ่าอ่า
ใช่
ไอ้ตัวนี้มันจะยิ่งเสื่อมไปเรื่อยๆถูกไหม
ใช่
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้จะไปช่วยเสริมให้มีไอ้
ถูก
ใช่
ไขข้อกระดูกอ่อนตรงนี้
อ่า
ใช่
ถูกต้องค่ะเนี่ย
อ่า
ถูกอย่างเงี้ย
มาเสริมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเออย่างเงี้ยใช่ไหม
อย่างอย่างเราเนี่ยใช่เนาะอย่างแบบ
เนี่ยส้นสูงเอยอะไรอย่าง
ใช่
เพราะพี่คุณคุณเป็นคนขาดส้นสูงไม่ได้
เงี้ย ไม่ได้คุณน้อง
ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้
สองคนนี้เป็นคนขาดส้น
งั้นไม่สง่า
ผู้หญิงอะ
สูงไม่ได้
เอาเอาเป็นไปว่าสมมตินะคะอย่างอยู่ที่อย่างเงี้ยอยู่ที่นู่นเนี่ยนะพี่เนี่ยยืนทำงานตัดขนสุนัขนานมากวันละแปดชั่วโมงนะคะสิบห้าปีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ขาส้นสูงไม่ได้แหละเนาะ
คือเนี่ยทำให้พี่เจ็บหัวเข่ามากนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยพี่เจอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะพี่ทานนะคะ ประมาณแค่ สองถึงสาม เดือนเนี่ยอาการที่เจ็บหัวเข่าของพี่เนี่ยที่ยืนตัดขนสุนัขเนี่ยเริ่มหาย
อ๋อเหรอ
และหนู ผู้หญิงอย่างวัยพวกพี่เนี่ยงอเข่าแบบก้มอะลำบากก้มหยิบ
ก้ม ลำบาก
อืม
ของอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณน้อง
ครับ
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งก้มอย่าเพิ่งก้ม
อยู่อย่างพี่ เนี่ยเห็นไหมหนู
อ่าโอเคโอเค
อ่าเห็นไหมลุกขึ้นเร็วเลยนี
อ่าคล่องคล่อง่
โอ้
บอกให้ตัว
โอ
ตัวนี้มั้น
นี้
ตัวนี้มันช่วยได้หมดคุณเอเนี่ยเขาบอกว่าที่เห็น
อ่ะเพื่อนเอ๊
ของคุณเอเนี่ย
ไหวไหมเพื่อนอ่ะเพื่อน
เนื่องจาก
วาย
โชว์สิงอ
ของคุณเอเนี่ยเขาบอก
วาย
เข่าสิเพื่อน
น้ำหนักคุณขึ้นเยอะมาก
เยอะมากนี่
อ่ะ
อ่า
เนี่ยฮะ เนี่ยน่ะ
นี่ไง
เออ
ได้แค่นี้
นะ
แถมด้วยมีแถมมี
หัวรักมากหมายถึงว่า
นี่
แถมด้วย
ของคุณเอเขาบอกตอนแรกคุณปวดหัวเข่าทรมานมาก
ปวดเข่ามากเพราะว่าหลายคนที่แบบวัยทองหรือว่าหลายคนที่เออเหมือนเหมือนเอ้น้ำหนักขึ้นเยอะ
นี่
อ่า
ค่ะแล้วเวลาขาข้างล่างเนี่ยน่องเราเล็กเนาะ
เนี่ยใส่
ค่ะ
เข่ามันก็รับไม่ได้ตัว
อืม
อ่า
เองแล้วเวลาเดินนะกบแกรบกบแกรบเหมือนมีอะไรเข้าไปสีเหมือนถุงก๊อบแก๊บอะแล้วบุ๋มอะ
อืม
ใช่
เข้าใจเลย
คือเวลาลงบันไดไปงานคีตรงคีตากับบุ๋มเมื่อก่อนอะ
โห
ไอ้บอกบุ๋มแกฉันไม่ไหวฉันลงไม่ไหวฉันปวดดังกรึบกรึบเดี๋ยวฉันล้มไอ้บุ๋มก็จะประคองซ้ายราวบันไดขวา
โหมาก
ข้างหลังป้องกันกลัวล้มอย่างเงี้ยตัวเองแบบเป็นปัญหาให้
อืม
แล้วกินนานแค่ไหนถึงได้เห็นผลว่าเอ้ยมันดีขึ้น
ให้มาก
ประมาณอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเพียงแค่ สามถึงห้า วันก็เริ่มเห็นผลแล้ว
ก็รู้สึกแล้วว่ามันดี
ใช่แล้ว
ใช่เพราะว่าซึมซับเดี๋ยวนั้น
ขึ้น
ใช่แล้วค่ะ
เลยนะคะตัวนี้
อืม
ค่ะ
พี่เนี่ยทานอยู่ประมาณนะคะตอนนี้ประมาณเอ่อ ประมาณสามเดือนนี้ก็เห็นผลแล้วเนี่ยอันนี้เห็นไหมคุณ
ครับ
แล้วใส่เลย
น้องใสแล้วค่ะ
ใสเลยอ่ะไม่ได้
ใช่แล้ว
ใส่เหมือน
เนี่ยเพราะว่า
คนเลยนะ
น้ำเปล่าเลยอืม
เนี่ยตัวนี้นะคะไม่มีน้ำตาล
อืมไม่มีแป้ง
นะคะไม่มีแป้งไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นคือของแท้ต้องใสแบบนี้ไม่ต้องคนค่ะ
โอ
อันนี้คือ้จุดเด่นของเขาเลยไม่ต้องคน
แล้วจะซึมซับได้เร็ว
มีจุดเด่นอีกค่ะทำจากปลาน้ำจืด
อ่าปลาน้ำจืด
อ๋อคือคนที่แพ้อาหารทะเลกินได้
อ่า
กินได้ดี
ใช่อันนี้
อ๋อนี่สำคัญ
มากๆค่ะ
อีก
นะ
และสิ่ง
อันนี้
อืม
สำคัญคือไม่มีสีไม่มีกลิ่น
สำคัญ
อืม
กินแล้วมันแบบสบายเลยค่ะกิน
อืม
พอเพื่อนแนะนำเสร็จก็แบบพอแรกก็ยังไม่เชื่อบุ๋มหรอกแต่เห็นบุ๋มมันสบายมากแล้วก็บอกเออก็ได้วะลองกินกินไป
อันเนี้ย
สี่ห้าวันอะ
อ่ะลองดมไม่มีกลิ่นคาวเลย
ระดมได้ค่ะ
อืม
อืม
อ่าอ่ะคุณน้องนี่เลยลอง
จริงๆ
เออ
ดม
แล้ววันหนึ่งกินแก้วเดียวอะเหรอ
ซึ่งปกติคอลลาเจนทั่วไปจะเหม็นคาวกลิ่น
ค่ะ
ใช่
คาวปลามาก
เห็นเขาบอกว่าคุณเนี่ย
อ่ะคุณน้อง
ค่ะ
พี่บุ๋มเนี่ยมั่นใจถึงขนาดไปให้คุณแม่กินด้วย
ดมได้
ใช่คุณแม่พี่นะอายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
อืมไม่มีกลิ่น
ครับ
อ่า
คุณแม่พี่นะคะไปตรวจสุขภาพทุกปีนะคะมวลกระดูกอะไรอย่างเงี้ย แบบได้มาแบบคือค่าของเขาเนี่ยแบบอยู่ตรงประมาณนี้เลย
อ่อนกว่าอายุจริงอืม
ใช่ค่ะ แล้วอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ไป recheck กับคุณหมอใช่ไหมคะเชื่อไหมคะพี่ไปตรวจเลือดนะคะเซลล์เนี่ยเซลล์เห็นไหมคะหน้าเห็นไหมคือพี่อายุห้าสิบสามใช่ไหมคะตอน
นี่
ครับ
ก่อนหน้านั้นแต่เดือนหน้าพี่จะห้าสิบสี่เลยนะ
อ่า
พี่บุ๋ม
อันนี้ผลตรวจพี่จริงๆเหรอ
นี่ผลตรวจของพี่จริงๆคือพี่ไปตรวจเลือดไปตรวจเส้นเลือดนะคะคือเส้นเลือดเส้นเลือดของพี่เนี่ยเท่าอายุจริงเลยคือห้าสิบสาม
เข้ากับคนอายุยี่สิบเจ็ด
ครับ
ส่วนเม็ดเลือดของพี่เนี่ยแค่ยี่สิบเจ็ดเองหนูคิดดูเนี่ยพี่ถึงได้ลุกยังแบบ
ค่ะ
โอ
นี้
นี
อ่าเพราะ
่
้เออ
ว่าพี่ดูเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีคือแบบทุกอย่างอย่างที่เอ๊ก็บอกว่าไม่ว่าบุ๋มจะใช้อะไรบุ๋มเลือกแล้วอย่าง
เว้ย เออ
เลือกเลือก
ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเลือกใช้ได้ผลแล้วถึงจะบอกเพื่อนต่ออย่างตัวนี้
อืม
Ultimate Collagen
เอเลือกบ้างหรือเปล่าเอ
เลือกฉันเลือกมากฉันเลือกมากฉันต้องเลือกอืมฉัน
เอเลือก เอเอเลือกมาก เอเลือกมากหรือเปล่า
มีแฟนเด็กเราก็ต้องแข็งแรงเนอะ
เลือกฉันเลือก
อ๋อ
ต้องแข็ง
เออ
แน่นอน
แรง
ต้องแข็งแรง
สิ
บุ๋มเป็นห่วงเรื่องนี้มาก
เออ
ไขข้อเสื่อมเอ๊ะกินกินมีแฟนเด็กนะต้องกินให้เยอะๆนะเออ
กลัวไขข้อ ต้องเออไขข้อไม่ได้นะเวลาแบบว่าลุกยืนขึ้นนั่งเดินอะไรอย่างเงี้ย
เลือกไขข้อไม่ได้ ลุกยืนแค่นั้นเหรอเวลาเป็นแฟนเด็กลุกยืนขึ้นนั่งเดิน
พี่เอมันชั่วเนาะเอาละถามจริงๆว่าหาซื้อได้เขาบอกราคานี้ทุกคนสามารถแตะต้องได้หมดเลยยังไงฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะคือ Ultimate เนี่ยนะคะเนี่ยคือสำหรับรายการนี้เลยนะคะ
โปรโมชั่น
รายการแฉนะคะสำหรับแฟนๆเลยนะคะ ถ้าเผื่อนะคะซื้อวันนี้ Ultimate Collagen Gold นะคะหนึ่งกระปุกปกติเนี่ยนะคะราคาเนี่ยสามพันบาทนะคะ
สามพันบาท
ครับ
วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ
แต่
แต่ถ้าซื้อในรายการนะคะ
โทรมา
แถมไปเลยค่ะอีกห้าซองนะคะนี่หนึ่งกระปุกนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกห้าซอง
ห้าซองนี้คือซองใหญ่ๆนะ
อ่ะซองใหญ่ด้วยนะซองใหญ่
นะคะซอง
ใหญ่ๆเลย
นะไม่
ใหญ่ๆแบบ
ค่ะ
เล็กนะ
นั้นเลยเห็นไหมคะ
ยังไม่หมดแถมอะไรคะว่ามา
อ๋อนี่ค่ะสำหรับนะคะเก้าสิบเก้าสายแรกนะคะนี่เลยค่ะ
นี่ ใช่แล้วค่ะ
เป็นของเทพ
เป็น
เป็น
ทันใจพม่า
ตะกรุด
ตะกรุด
ป่ะ
ใช่ค่ะเป็น
เอาไปปลุกเสกที่
ใช่แล้วค่ะ
ตะกรุดอ่าถูกต้องเลยค่ะปลุก
เทพทันใจพม่าใช่ไหม
อืม
เสกมาเรียบร้อยสาลิกาลิ้นทองนะคะแล้ว
สาลิกาอะไรคะสาลิกาลิ้นทองภายใน
อ๋อ
ก็มีเทพทันใจอยู่ข้างในด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ๊ะ
ครับ
ใช่
ผัวถึงติดเนาะ
โอ้ก็ทอง
อืม
ผัวถึงติดน้องเงิน
นี่ไงใส่ข้อมือกันหมดเลยทุกอย่างเลยวันนี้ค่ะ
นี่ค่ะอ่านี่ค่ะนะคะไม่ได้ค่ะ
อ่าใส่มาค่ะเล่นของ
เห็นไหมคะเนี่ยมีหมดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ด้วยได้ได้ได้สาริกาด้วยภายในเป็นเทพ
ใช่ค่ะ
ใช่
ทันใจ
เนี่ยทั้งหมดนะคะก็เท่ากับว่าซื้อหนึ่งแถม
เจ็ด
เจ็ดชิ้น
เจ็ดนะคะทั้งหมดแปดชิ้นนะคะซึ่ง
ทั้งหมดแปดชิ้นค่ะ
อืม
ราคาปกติเนี่ยนะคะ แปดพัน กว่า
ใช่แล้วค่ะ
แต่จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คะ
ค่ะ
ปรากฏว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณได้กระป๋องใหญ่หนึ่งกระป๋อง
ครับ
ค่ะ
ได้
แล้วก็เป็นซองซองแบบขนาดใหญ่อีก
ห้า
ห้า
ห้าเป็น
ซองใหญ่
ซอง
ห้า
ด้วยนะ
หกแล้ว
ไม่พอค่ะ
ซองนะคะ
อืม
แล้ว
สำหรับ
แล้วก็
คุณก็บอกว่าตะกรุดที่คุณไปทำพิธีมาจากพม่าเนี่ย
นี่
ได้เก้าสิบเก้าสายเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้ว สาริกาลิ้นทองนะคะ
อืม
อ่า
เฉพาะในรายการนี้นะคะโทรมาค่ะโทรมาที่
นะคะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หกห้าห้าห้าไลน์ละ
หกห้าห้าห้า
อืม
จ๊ะ
แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ ยู ที เอ็ม ห้าห้า ค่ะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
add LINE นะคะ at sign ก่อนนะครับ ยูทีเอ็มห้าห้า
อย่าที เอ็มห้าห้า
หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก ห้า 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 เอาง่ายๆเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
บาท
เท่านั้นใช่แล้วค่ะ
ตกเดือนหนึ่งไม่ถึงพันบาท
ครับ
ดีกว่าไปหาหมอเข่าข้ออะไรเนี่ยนะ
โอ้
ถูก
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
เสียค่าหมอพัน
เขาบอกว่า
คอลลาเจนตัวนี้มันช่วยอะไรได้บ้างคะสรุปตัวนี้
กว่าละ
ตัวนี้นะคะคือจุดเด่นของเขาเลยนะคะคือ
จุดเด่น กระดูก
ข้อ
โรคเนี่ยค่ะ
ข้อ
ก็
ไขข้อเสื่อมนะคะไขข้ออักเสบนะคะแล้วก็
ไขข้อเสื่อม กระดูก
ผมก็ช่วยด้วย
ผม
ผมอ่า
ผมช่วยได้สายต
ผิวพรรณ
อ่าผิวอ่า
าแล้วก็ผิวของพวกเร
แล้วก็
เออ
า
เออ
เล็บอะไรอย่างเงี้ยผิวพรรณ
แล้วก็เล็บค่ะ
เออ
อะไรที่
นะคะ
เออ
เป็นกระดูกนี่ช่วยหมดพูดง่ายๆแล้วก็ผิวพรรณแล้วก็
ใช่ค่ะ
อ่า
เส้นผม
ใช่
ถูก
นะครับ
ค่ะครบ
ต้องค่ะ
อีกครั้งนะเขาบอกอันนี้กระปุกหนึ่งปกติ
เลยค่ะ
สามพัน บาทแล้วตอนนี้เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า
ตอนนี้
ใช่
สิบ
เหลือพัน
ครับ
แล้วค่ะ
แล้วก็แถมอีกห้าซองทั้ง
เก้าร้อยเก้าสิบ
ห้า
แถมห้า
ชุดเนี่ย
ซองค่ะ
ซอง
เพราะฉะนั้นเก้าสิบเก้าสายที่เห็นเขาเจ้าของเขา
นี่เลย
เก้า
เอา
ค่ะอันนี้เลยอันนี้เลยค่ะ
อา เฉพาะนะคะเก้าสิบเก้าสายนะคะท่านแรกนะคะนี่เลยค่ะตะกรุดสาลิกาลิ้นทองนะคะแล้วมีองค์เทพทันใจนะคะปลุกเสกจากพม่า
ทอง ใช่แล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วด้วย
เรียบร้อยนะคะ
ใช่อันนี้จะขอเพื่อความสิริมงคลนะคะมาค้าขายขึ้นสุขภาพดีด้วยคนเราสุขภาพดีก็ต้องมีอะไรที่บูชาเป็น
อืม
ถูกต้อง
ต้องค่ะ
แบบว่าเนาะให้กำลังใจตัวเองโดยชีวิตเฮงๆ
ชีวิตเฮงๆด้วยนะคะ
เอาละจาก แปดพัน บาทวันนี้จ่ายเพียง
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
จากแปดพัน
นะคะ
เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ at sign ยู
ครับ
ที เอ็ม ห้าห้า หรือศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
สี่ หก ห้า ห้า ห้า
ใช่แล้ว ค่ะ
at sign นะฮะ ยู ที เอ็ม ห้าห้า นะฮะอย่างที่บอกจาก แปดพัน เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่แล้ว
ครับ
วันนี้ขอบอุ้ยคุยกับเอ๊ยังไม่สนุกเลยอ่ะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่